เอ๊ะเมื่อไหร่ซานตาคลอสจะมาเนี่ย นี่ก็รอมานานแล้วนะ
มาแล้ว
ฮะ อ้าว เฮ้ย อุปกรณ์พวกนายหายไปไหนหมด
อุปกรณ์อะไรไม่มี
ฮะ ไม่มีเหรอ แต่ว่าหน้าปกมันเป็นกวางเรนเดียร์ซานตาคลอสแล้วก็หมูปิ้งแล้วก็ฉันนะ ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี อันนั้นมันหน้าปก ก็คือมาแบบนี้ใช่ไหม ส่วนหน้าปกก็ทำให้มันสวย เฮ้ย เมื่อกี้เสียงเปลี่ยน เมื่อกี้หมามันติดคอ หมามันไปติดคอได้ไงวะ นั่นแหละ ว่าแต่วันนี้เรามาทำอะไรนะจำไม่ได้แล้ว ก็มาแจกเสื้อไง ฮะ มันแจกเสื้อแล้วเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย เออ มาแจกเสื้อแล้ว มาดูกันว่าใครจะได้เป็นคนแรก โอ้โห เครื่องโคตรใหญ่เลย มา เรามาดูกันว่าใครจะได้คนแรก
ใช่ ผมก็อยากรู้แล้วว่าใครจะได้เป็นคนแรก
ว่าแต่คุณหมอครับ อะไรเหรอ เสื้อวันนี้แจกกี่ตัวครับ3 ตัว โอเคครับ โอเค งั้นเรามาดูกันเลยว่าใครจะได้เสื้อของเราเป็นคนแรก โอมสุ่มกาชา ว้าว และคนที่ได้เป็นคนแรกก็คือ คุณแพท1199นั่นเอง หรือคุณปราบ1199ยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่ได้เสื้อเป็นคนแรก มา เรามาดูคนต่อไปกันเลยดีกว่า ว่าคนที่สอง ใครกันแน่ที่จะได้เสื้อของเรา โอมจงสุ่มกาชา ว้าว และคนที่ได้เสื้อของเราเป็นคนอันดับสองนั่นก็คือ คุณการ์ตูนเกรียน2077มาเรามาดูคนต่อไป โอมสุ่มกาชา ว้าว และคนที่ได้เสื้อเป็นคนสุดท้าย นั่นก็คือคุณ FC Hippo 193 ตัวแท้ตัวจริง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 เอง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  ยินดีด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ได้เสื้อของเราในวันนี้ ถ้าใครที่ได้เสื้อของเราในวันนี้นะครับ อย่าลืมมาบอกนะครับว่าพวกคุณอยู่ที่ไหน เราจะได้ไปส่งได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เสื้อไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะว่าเราจะมาแจกเสื้ออีกตอนครบ 2,000 ซับนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย